บักม่วงเบาจ้าหรือว่าบักม่วงเบาดองบักม่วงเบาดองต้มหน่อไม้ซุปหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อแม่ค้าไปหาเลาะกันค่ะคิดฮอดลูกค้าละพอได้มีวัตถุดิบหลายไข่มดแดงก็สิมกมื้อหน้าสั้น
จ้า เอา
มื้อนี้ก็เลยตัดหน่อไม้ยุกกอพุ่นน่ะพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยขายเฮามื้อนี้
จังไดเด้อ
อันสาวเสริมตักอยู่นี่คือบักม่วงดองเนาะค่ะบักม่วงป้าบักม่วงเบาเนาะบักม่วงเบาเฮาอัน
บักม่วง ต้มหน่อไม้
นั่นอยากของคู่กันนะค่ะแม่กำลังสิตักนี่ ของคู่กัน เขาไม่ได้บานั่น
บ่บ่ล้มเลย
นี่
เดี๋ยวก็สิมัด
ต้มหน่อไม้
ตักไว้สิพอสิรอสิ
อันนี้นอนนางมาเถอะ ซุปนอนนางไปซุปนางงานแล้วเนาะ
เอาโคกไปซุปเอาค่ะพี่น้องไปเลาะเล่นกับบักม่วงกับสุดละ20 บาท
โอ้บ่ได้เอาน้ำมันใส่ซ้ำเลย
น้ำใส่สามหมาละกะ
เออ
บักม่วงสุดละ20 บาทค่ะตอนนี้กำลังกรอกอยู่
น้ำใส่ซ้
เตรียมวัตถุดิบไปขายครับ
<laughs> กรอกบักม่วง กรอกม่วงบ่อันยังก็กรอกบักม่วงละกะแม่แล้วก็กรอกน้ำจิ้มให้น้องใหม่จะไปซุปขายนะคะ ซุปไปน้ำคือเขาไปขายตลาดเทือนนั่นล่ะต่างไปเลาะเนาะพี่น้องเนาะ ต่างไปเลาะ อาบน้ำอาบไหนแล้วก็ไปขายของแบบนี้พี่น้อง ให้ไปขัวเขาขัวตวดตวดยุ่นขัวทุกมือทุกเว้นเขาไม่
ต้นครับ
แม่กรอกน้ำพริกให้ได้อีกถุงนี่ปะสะดอกเนี่ยเบิ้ง ลองสาวเบิ้งดูได้อีกถุงบ่บัง อาจจะได้นะเอา บ่สั่นไก่ถุงนึงไปไว้ซีม ใส่ถุงก่อนได้ปะเนี่ยค่ะเป็นสุดเป็นสุดไป นี่20 บาทได้น้ำพริกพร้อมมื้อนั้นส้มสมเด้อ มื้อนั้นสมมื้อนี้ออกแบบกลมกล่อมดีอยู่เพราะว่าอัน ขึ้นน้ำหัวเสื้อเนาะเขาใส่หัวเสื้อแล้วเขาก็เลยบ่รู้ว่าสิดองแบบอันยังก็ รสชาติใด บัดนี้หัวเสื้อยี่ห้อเนี่ยหวาน ส่วนสีเหลืองไม่ได้จักเทือนนะคิดว่าเนี่ยพี่น้อง โอ้ยเอาหัว มา กินลงไปเลยปึ๊บ
เอาออกไปทั้งนั้น
มา จะได้จากถุงนี่แล้วสิแพ็คหน่อไม้ค่ะ ได้จากถุงกระเพาะเป็นเลาะเล่นพี่น้องค่ะ
เอาออกไปก่อน ได้ใจถุงสนุก
จะทายหรือบ่ทายบุเฮาก็บ่รู้นำ
แพ็กไปครับ
แพ็กไปได้จากถุงน้ำพริกสิพอบ้านนั้นจะได้ปรุงไหม ขายตอนนั้นแล้วแล้วล่ะ เฮ็ดเกลือแห้งกับมีจ้ะเขาก็เฮ็ดเกลือแห้งน้ำจ้ะแต่ว่าคนสิมาเกลือน้ำพี่ดิ พี่เหล น้ำพริกเนี่ยคนสิมักแต่ว่ารอบนี้บักม่วงออกหวานอยู่ดอกบ่เปลืองเกลือ ออกหวานหัวเสื้อเนี่ยค่ะรักกันนัวอย่าแพ้กันนี้เสร็จแล้วค่อยมากอกกันเนี่ยก็
น้องใหม่ครับ
มาใหม่เนาะ
ใส่ถุงสิ
มาเด้อบัดนี้พี่น้องเขาก็ใส่ถุงถุงละ30 บาทค่ะ ใส่ถุงถุงละ30 บาทนะคะเขาก็เฮ็ดให้พอกินพี่น้อง ทำให้พอกิน ผู้เพิ่นซื้อไปกินมันก็ประทับใจมันก็ อีหยังก็เขาเอิ้นนะ พอกินกับคุ้มกับเงินเพิ่นนั่นแหละเนาะ เราหามาเขากับพอนั่น กินอยู่เรื่อยอยู่สินะพี่น้องนั่นแหละมันกินอยู่เรื่อยมันก็เลยแบบ กินอยู่เรื่อยแล้วก็เลยโอ้นี่ได้หลายไป มันเป็นโลด ตัวน่ะได้หลายเด้พี่น้องได้ไปใส่บัง เอาใส่กัน ขายเล็กขายน้อยสัวได้ไปมึงดูน่ะหาแดดป้อนไหลน่ะ จนค่ำละ จะเสบบ่ค่ะเขาสอมงามๆสินี่ ไปถือน้ำนี่ก็ว่าแห้งงาม น้อยนี่บ่รู้ว่ามันจะกินหรือบ่กินซิกเนเจอร์ตอนนี้พี่น้องก็เอิ้น น่ารักน่ารัก ห่อน้อยๆ ขอ ก็สิได้ข้าวคั่วกันเลยเนาะ ยากยากเลยพี่น้องข้าวคั่วนะคันเอาคั่วกินเองก็เพราะว่าใครอยู่ดอกมันนั่นคั่วเท่าละหน่อยอันนี้เอาคั่วหม้อหนึ่งเบิร์น30พุ่นน่ะหม้อกระทะนะ คันบ่ค้นปานนั้นก็บ่สม่ำเสมอก็สิเป็นข้าวคั่วขมอีกนี่บัดเนี่ย นี่ล่ะแพ็คได้จากถุงบุเนี่ยค่ะ
เอาแพ็กกันมาเถอะ
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้องแพ็คของเสร็จละพุ่นน่ะค่ะหน่อไม้ก็เรียบร้อยบักม่วงอีหยังเนาะค่ะเอาไปขายในรถเฮานี่ล่ะจักสิได้ขายหยังแน่เฮาก็บ่รู้แต่ว่ามาขายเฮาก็ไปขายน้ำกันไปพี่น้อง <laughs> หน่อไม้ต้มพุ่นน่ะเอ้ยหามืดมือมาเบิ่งพุ่นน่ะ
ต้มน้ำไหม
ต้มจืดๆแซ่บๆจ้า
นี่หยัง
มีต้มหน่อไม้กับซุปหน่อไม้จ้า
นอนนางครับ
หน่อไม้สดเด้อค่ะหน่อไม้ยุกก่อใหญ่ๆเลย
ต้มน้ำไหมปะครับ ต้มน้ำไหมถุงหนึ่ง
จ้า จัดอันนี้ไว้เพิ่นกันพี่น้องไปหนารถน้ำมันหนักมันก็บ่เห็นหน่อไม้ <laughs>
ถุงเท่าใด
คาฟืน <laughs> มาตะคาฟืน
ราคาฟื้น
มีซุปหน่อไม้สดๆพร้อมทั้งมื้อนี้เด้อค่ะ เปิดร้านอยู่นี่ราคานี่พี่น้องลูกค้ากสิ อันยังก็ลูกค้ากสิมาหาเขาเอง
ซุปพร้อม
ซุปหน่อไม้ไม่ไหม้เด้อจ้า ซุปพร้อมจัดร้านก่อน เออ นี่ เขาก็เปิดบททุนเขากันเปิดบ่เปิด
ถุงหนึ่งเถอะ
ข้าวซุป เดี๋ยว
ค่าซุปมาเถอะ
เอา อะไรนะคะ
เอาเผ็ดไหมครับ
บ่เผ็ดเลยค่ะให้เพิ่นทำแบบ
บ่เผ็ดเถอะ
เหลือจ้า อันอยู่บ้านพี่ลูกเกดเนี่ย หัวจะจอดรถพอดี อ๋อเธอเอาอะไรบ้างจ้า
เผ็ดเถอะ
จ้า
นะครับ
แซ่บๆอ่อน
ลูกค้า
ๆหยังจ้า แป้งนัวบวงเธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่บวง
แป้งนัวอ่ะเติมให้อีกนะคะ มันจะนานหมด
ขายหมดเร็วๆนะคะ ตอนเย็นไป
โอ้ค่ะ
สงสัยสิบ่สบายนี่ไปหาหมอท่านเนี่ย นะ
แม่มาซิมให้แน่
หมอนัดท่านมื้อแลงน่ะ
เอารถบ่า บ่ใส่น้ำปลาด้วยเนี่ย
ให้หลายๆเลยเด้อ
นัวๆได้เติม
นัวๆเนาะ
ถืกใจแม่ค้าหลาย
จ้า ลืมใส่แป้งนัว
สั่งบ่นัวแม่ค้าบ่อยากตำมันเนี่ยจริง
เว้าถึงว่าหน่อไม้แม่ค้าเด้อค่ะ อันแม่ค้าอันหยังก็ ขาครัวเข้าครัว ก็เลยบ่ได้เก็บผักกระถิน ตามรถตามเธอเด้อปีนี้
เท่าใดเนาะจ้า
หน่อไม้บ่ใจคุณ เอาซุป
ซุปค่ะ
อ๋อค่ะ 30 บาทนะคะ
เอาเผ็ดไหมครับ
ได้ยัง
ซุป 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 มีแต่ซุปค่ะ
มีแต่ซุปกับต้มครับ มื้อนี้บ่มีแกง
ว่าสิแซวบ่าวอยู่รถคือเด้าดีแท้ซั่น
บ่เด้าดีแต่รถ อันถุงจักบาทครับ
หน่อไม้เหรอครับ 30 บาทค่ะ มะม่วง 20 อย่างนี้เหรอครับ
ไม่น้อยแล้ว
<laughs> แสดงว่าต้องตักหลายก็นี่นะ โอ้ย มันอ่อนโพด อีแม่เคียนอ่อน มันก็เลยกดว่าหน่อย เบิ่ง เราสิเป็นกล้องเขาน้อยขาแม่เนี่ย
เนี่ยติ
มันอุ้มลุ่มอยู่ค่ะ
ขอบคุณครับ
30 ค่ะ
เลื่อนรถนะ
ตอนนี้
ไม่ต้องเลือก
อันนี้เพิ่นใส่สองถุง
จ้า ให้คุณกันมาเนี่ย
บ่ ต้มหน่อไม้เพิ่นก็สองถุง
จ้า เอาเผ็ดบ่ให้คุณ
เอาพอดี เผ็ด
พอดีนะคะ
ต้มหน่อไม้เพิ่นสองถุง
มาเลยผู้บ่าว เพจคอยเสียวอันผู้บ่าวให้แล้วเขาเพิ่นบอกว่ารสกระเด้าดี
คน
ตัวคนจะหายใจน้ำกับว่าทัน
ขอบคุณครับคุณ
ค่ะ
นัว
ให้คุณก้อนไปเนี่ย
อันนี้
ของยายบุตรอะเอาเผ็ดพอดี
อ๋อค่ะ
ของพี่เป็น 3 ถุงนะ
ค่ะ
มีครับยาง อันไหนยาง
ไปส่งน้ำสิเนี่ย
จะไปสีเชียงใหม่ครับ
นี่ได้ลูกโอ้ลูกฉันผู้บ่าวโอ๊ยหลงเอิญตะลูกหลายกันเลย
ลูกว่าสร้าง เอาเฮาไปปอกแกงได้บ่นี่
ได้ครับได้
เมียน ทำไมสดเด้น่ะ
ต้ม
บอกแกงหรือว่าจะกินกับตำบักหุ่งแจ่วกับปีได้หมด
ตักเลยสดๆเลย
ไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวกินไม่หมด
<laughs> ลูกค้าย่านหลายครับ ถอยก่อนถอยก่อน
กินคน
อันอยู่บ้านนั้นเนี่ยก็ ซุปใส่อันนั้น
อันนี้บ่มักเลย
มันก็บ่มักคือกันมักซุปนัว
ซุปนัวแซ่บกว่า
เอาใส่เป็นนัวแล้วไปมื้อหยัง
บ่ยัง
อยู่บ้าน
ปานนั้นว่าซุปนัวบ่ใส่แป้งนัวมันสินัวบ่
ไปคูณมาสีใหม่เนี่ย
เอาโลดจางเค็มเดี๋ยวไปเติมเอง
ลูกค้าน่ะบ่สีใหม่ยักษ์ผลสงสัยว่าฝีมือเขาจะดีนะ
แม่นลงโตเป๊ะ
เนาะ หอมหอม แล้วค่อยไปสาวผักหอมอยู่บ้านผักหอมเขาค่อยบ่ตายค่ะ มาขายของหรือว่ามาฟอยให้พี่น้องคิดเอา มาฟอยเด้อนี่เด้อ ฟอยไปน้ำ
โดนๆพ่อกันเนาะ
จ้าตัวน้องใหม่ติดโป้งเลยคุณ
ขอบคุณครับ
เอาไปกินง้อมกันด้วย
แซ่บแซ่บ
เออ
แซ่บนัวเนาะ
จ้า
มาซีมเอาเลยนะ
ใส่หอมด้วยนะ
ค่ะ
นี่ซุปหน่อไม้
ตัวน้ำใหม่อ่อนๆแม่
ย่านต่ำให้ปลาเรียบก้อนอยู่บัดนี้
<laughs>
ขันผู้ใดบ่มักอันรสชาตินั่นบ่เอาอยู่ในหม้อแล้วก็ใส่ข้าวคั่วใส่ผักหอมมันแล้วรสเนี่ย เด้เห็นบ่น่าโอ้ย โคกนี่เผ็ดละเดี๋ยวโคกหน้า มันเสียนหยังก็มันสิตาย บ่แม่นขนตายดิหอมตาย
หอมสิตายคนบ่ตาย
ฝากไว้ในนี่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
สาวเสื่อมนะจ๊ะ
ตาเสื่อมเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้อ่อนอ้วนรั่วดีดี น้องใหม่ไง
อีกสองอีกสามอีกสี่หก
3 โคก4 โคก
ตำเลยตำเลย
แม่ต่อจากโคกนี่เด้อจ้า
ตำอีกแล้ว
แซ่บแซ่บเด้อค่ะเด้อน้องใหม่น้อยไงเทียนอ่อนๆแบบเนี้ย
ซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้
ฟอยโดนๆน้องใหม่ต้มกับหมีหนู
ไปให้ยายอ้นเห็นไหม
เอาแม่มาจ่ายแล้วจะไปให้
<laughs>
30 บาทค่ะเต็มถุงมะม่วงเดาโอ้
จะแซ่บแท้
สุกน้ำใหม่นอนนางบะม่วงสาบาทหนึ่ง
เอาไหมแม่
นี่พริกน้ำปลาอีก
เอาเป็นหาสิบ
เป็น50 ครับไม่ต้องทอนพอดี
จ้า พอดีเลยเธอนั่นแหละลงมาหน่อยสิขาเป็นร้อยเหรอ
เป็นร้อย
<laughs>
ขายไม่ได้
อันนี้คืออะไรเหรอ
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้นอนนางนะเธออร่อยนะ
เออเอาไปหมกเนาะคือสิแซ่บเนาะ
เออเอาไปหมกตำใส่เครื่องแล้วก็เอาหมูใส่ได้เลยแล้วก็ไป
แมน
หมูสามสั้น
อันเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ใส่ข้าวเบียร์
เธอมี10 บาทป่ะ
อันนี้ของเมลิด
ใหญ่น้ำจีครับ
ผลนะพี่น้อง ได้หลายหลายเด้อเนี่ย
ถุงเท่าใดก็ 10 บาท
สาวบากับม่วงนะเธอ ข้าพ่อเจอกันโดดเอา30แล้วป้าป๋า
เป็น50นะจ๊ะ
นี่อาที่กันยังจะขอเงินผัวอยู่
นี่เหรอ
ใส่ถุงเองเลยนะคะ
ใช่
เออเดี๋ยวเอาไปส่งยายขอบคุณค่ะ
โอเค
ขายดีครับขายดี
หอม
อันผู้บ้ารถไถรออยู่เป็นตาเหตุตันผู้ดอก
น้องตาน้องแอล รถไถรถอะไรล่ะ
30 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ ทอน10 บาทก่อนนะคะ5 บาทตอนนี้5 บาท10 บาทยุสาย เก๋ยืม10 บาทนะอายุประดิษฐ์
เก็บเงินก่อนเลย โอ้เจ้าครบแล้ว
อีกถุงนึง
โอ้ยังมีอีกถุงนึง แล้วอีก3 ถุงไม่ได้นะ
พวกนี้เทสแบบจัดจ้านให้เราขึ้น เผ็ดเผ็ด ขายดิบขายดีเอาเงินตัวเนี่ย
เงินตัวมันจ่าย50 บาท
พวกนี้แซ่บจัดจ้านบามแล้วเธอไปเอาข้าวคั่วเด้อได้หลาย
3 ถุงเด้อเธอ
สองถุงนี้ได้หลายถุงนี้ไม่ได้หลาย
<laughs> ขอบคุณครับ
บอกกวนลูกค้าซื่อๆนี่แหละ
ค่ะเจียวหุงหน่อยดอก เด็กบูดฝาก
ขัวเมิดไปเอาข้าวคั่วอยู่บ้านอีแม่กันขัวกำลังเข่าโอ๊ย
กำลังขัวกำลังขัว
กำลังเข่าโอ๊ยแม่บอกว่าถือ
กำลังขัวกำลังขัว
กำลังขัวตัวอยู่บ่มีแบบเนี่ยค่ะพี่น้องก็เลยสิไปเอาบ้านแม่มาสูบก่อนเด้อค่ะนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะจังน้อยเขาก็ขายหมดละขายไปขายมาขายมันมวนขายใจจ่อยขายดีดีค่ะอย่าไปขายสีเหลียดเด้อพี่น้องนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้เสียพักพี่น้องเด้อค่ะ